ถ้าคว่ำขึ้นมานะมึง บันเทิง
วาย อ้าววายวายวาย
แม่เมย์ปล่อยเสื้อผ้าน้องวันไหนก็
อ้าววายวายวา
เดี๋ยวรอพร้อมก่อนทุกคนแป๊บหนึ่ง
ย อะดิ่งดิ่งตึง
ตบ cushion ให้ดูขอลองกล้องก่อน
กลาง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยด้วย
สวยเลย คืนนี้เราเจอกัน
เฮ้ย <laughs> ช่วยหน่อยโซโซ <laughs> ฮ่า
อืม ได้ คนนี้ซีเมงแล้ว ไม่ไหวแล้วล่ำลาพี่ๆก่อน
ซีเมง
ซีเมงแล้วคนนี้
แปลว่าอะไร
คน
ก็เก่งกัน
ตุยแล้วคนนี้ตุยเย่แล้ว คนนี้ตุยเย่แล้ว
วันนี้
ซีเมงซีเมง
วันนี้นอนไปเต้าวะไปไปอยากไปเต้าอยากคนโมนี่
แต่แม่กลมคนนี้ก่อนนะคนนี้ไม่ได้คนนี้แม่เอาแม่เอาตรงนี้ก่อนนะแม่หนังกลมอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ได้
นี่แม่ลงไฟอยู่นี่เออนี่มันเออแล้วนี่มันนี่เอานี่เล่นกันเลยนี่เออแล่ตาเออหน่อยแล่ตา
ได้มามา โมนี่โมนี่ไม่ได้นอนไปเต้าเลยเหรอ
ไอ้น้อง
นอนนอนกับใครนอนกับแม่อันนี้แม่อยู่นี่กลมตรงนี้ก่อนอืมแม่ตั้งมาแล้ว
คุยกันหน่อยไอ้น้อง
มานุ้ยมามานุ้ยมา
ไอ้น้องดูเจ๊
แม่นั่งแบบหมดสภาพแล้วแม่จะลองไฟหน่อยแล้วคืนนี้เรามาไลฟ์กัน เดี๋ยวแม่จะไปไปปรับผิวให้มันธรรมชาติกว่านี้อันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะ อ่ะทุกคนดู คืนนี้เจอกัน
ตึงตึง
อ๋อกริบนะคะหรือว่าผิวมันเมย์ตั้งผิวให้มันกริบไปไงเดี๋ยวเมย์ไปซ่อมผิวให้มันปกติก่อน
ไปไปปักพ่อ
อ่ะอันนี้คือผิวจริงละ ผิวจริงละหน้าจริงละอ่ะ กริบคืนนี้เจอกันโอ้ยไฟฉ่ำมากหมื่นหนึ่งคุ้มอยู่ พ่อมันดับไปแล้วมันน่าจะไฟไม่ดีอ่ะ น่าจะแบบไม่มีอ่ะนี่ทุกคนความฉ่ำ ความฉ่ำเท่านี้ค่ะ ฉ่ำเท่าไหนฉ่ำเท่านี้ค่ะ อ่ะฉ่ำเท่านี้นะคะ อ่ะนี่กล้องจริงแล้วคืนนี้ขอโปรฉ่ำๆก็ ก็ไม่มีตะกร้าอยู่ดีแต่ว่าจะมาแบบ คือให้เห็นสีผิวจริงไงให้เห็นหน้าจริงอ่ะเห็นไหม ความเงาจริงๆความผิวอมน้ำ ทุกคนทุกคนค่ะดูนี่
บินบินบิน
อ่ะทุกคนดูนี่
บินบิน บิน
นี่คือฉ่ำที่บอก
แม่ก็บิน พ่อก็บินโมเน่ก็บิน
เห็นปะ เนียนเลยทุกคนดู ทุกคนดูความผิวอมน้ำ เออสวยเลยตึบ ได้ ฉันว่าไฟนี้คุ้มเพราะ